Yeah.
ได้ สอง สาม ภาษาอังกฤษ เอ้ยชุดไทย ไป อังกฤษ สุดท้าย
จะรักเธอตลอดไป
แล้วก็
ครูมีความรู้สึกว่าไอ้โน้ตเนี่ยมันได้ยินบ่อย เนี่ย
ใช่
อันนี้ใช่ไหมครับ
จะลงเหมือนกัน
ลงมาโน้ตตั้งดีกว่าจะได้อุ่นๆหน่อย
ยังไงนะครู
ตอนจบนะเฉพาะตอนจบ
เออเฉพาะตอนจบนะลูก
ครับ
เมื่อกี้ตอนข้างในอะพีกอะโอเค
ตอนจะรักเธอ
จะรักเธอ
เธอ
ตลอด ไป
ก็ได้นิ่งๆ
ตลอดไป จะรักจะรักเธอ ตลอด ตลอดไป ตลอดไป
จะรักเธอ ตลอดไป
นี่สวยกว่า
แล้วเฟดออกสวยกว่า
เออ จะได้ซึ้งๆหน่อย
เพราะว่าตอนข้างในมันก็เยอะเยอะแล้วอะ
เออข้างในมันเยอะมากแล้วอะข้างหลังน่าจะผ่อนได้แล้วอะ
จบแล้ว
กำลังใจที่ดีที่สุด ที่ทำให้ไทยจะต้องก้าวต่อไปข้างหน้า ไทยจะไม่ยอมแพ้